อำนาจรัฐว่ากันอย่างนั้นแหละนะฮะ แล้วก็บังเอิญท่านนี้เป็นบุคคลที่ มีประสบการณ์ในการชุมนุมมาแล้ว
ครับ
เคยอยู่กับคนเสื้อแดงมาแล้วนปชมาแล้วนะครับ
อืม
วันนี้ก็เกาะติดการชุมนุมอย่างแน่นอนเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ไปคุยกับดร.เสกสกล อัตถาวงศ์หรือ
ครับ
คุณแรมโบ้อีสานนะครับ
แรมโบ้อีสาน
อยู่ในสายจะได้มาช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์สักเล็กน้อยนะครับ สวัสดีครับคุณดร.เสกสกล
ครับสวัสดีครับพี่แรมโบ้ครับ
สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับน้องป๊อปครับสวัสดีครับ
อ่า
ขออนุญาตเรียกแรมโบ้แล้วกันนะฮะ
ครับครับชอบครับ
ชอบนะฮะ
ชอบ
เอาคุณแรมโบ้ประเมินดูติดตามการชุมนุมอยู่ใช่ไหมครับวันนี้
ประเมินตั้งแต่เช้าเพราะว่าตอนเช้าก็มีการประชุมในทีมคณะของผมเนี่ยก็ได้มีการประเมินตั้งแต่แรกแล้วว่านะครับ เริ่มจากมีการ ประกาศที่จะไปเคลื่อนพลไปที่พระบรมมหาราชวังแล้วก็นะครับการรวมตัวกันอะไรต่างๆแล้วก็ประเมินสถานการณ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วเราก็ประเมินตลอดว่าม็อบกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ต้องการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงและก็จะต้องมีอาวุธนะครับและจะต้องมีการพุ่งเป้ายั่วยุก่อการให้เจ้าหน้าที่นะครับเกิดการปะทะอะไรต่างๆนี่เป็นลักษณะสไตล์ของม็อบกลุ่มนี้ตั้งแต่มีการชุมนุมมาคุณสำราญคุณป๊อปครับ
ครับ ครับ อ๋อ แล้วเป็นยังไงวันนี้นี่วันนี้ดูแล้วเขาดูเหมือนเขาจะไม่บรรลุแผนการบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมคุณแรมโบ้
ผมเรียนอย่างนี้ว่านะครับเราประเมินสถานการณ์แล้วว่าม็อบกลุ่มนี้เนี่ยนะครับได้มีการเตรียมอาวุธไม่ว่าจะเป็นระเบิดเพลิงระเบิดน้ำมันนะครับระเบิดปิงปองนะครับอาวุธอื่นๆซึ่งเราจับได้สน.สำราญราษฎร์วันนี้ก็จับได้ในรถตู้นะครับของกลุ่มพวกกาดม็อบแล้วก็ยังจับชายที่มีการพกอาวุธมาเตรียมความพร้อมวันนี้เขาเตรียมมาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นระเบิดแบบรุนแรงคือระเบิดน้ำมันระเบิดเพลิงไฟนะครับระเบิดปิงปองอาวุธเกี่ยวกับเรื่องของนะครับอาวุธที่พูดง่ายๆว่าหนังสติ๊กกระสุนเหล็กอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อ่าครับ
แม้กระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะครับ ถุงปลาร้าอะไรก็ยังนำมาหมดนะครับคือเขา
อ่า
เป็นเจตนานะเจตนาที่เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่แรกวันนี้ดีฮะเรามีการตั้งด่านสกัดแล้วก็ได้จับกุมก่อนหน้าที่ม็อบจะเคลื่อนพลมานะครับมีการตรวจรถตรวจเรือตรวจรถตู้แล้วก็ได้ยึดไปจำนวนมากในวันนี้นะครับทางสน.สำราญราษฎร์สน.พื้นที่ใกล้เคียงก็ได้มีการ
ครับ อ๋อ
ร่วมกำลังกันในการตรวจสอบจนทำให้เห็นว่าม็อบกลุ่มนี้เนี่ยที่ประกาศมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับที่บอกว่านะครับมีการต่อสู้แบบสันติอหิงสาแต่ไม่ใช่ครับ
ครับ
เป็นม็อบที่ต้องการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงต้องการให้เกิดสงครามกลางเมืองต้องที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศโดยมี
อ่า ครับ
ฉากหลังซึ่งเราก็รู้ว่ามีใครบ้างซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าเป้าหมายคืออะไรและต้องการที่จะก้าวล่วงจับช่วงสถาบันอย่างไรซึ่งเราทราบกันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
อ่าครับ
อ่า
การประเมินม็อบวันนี้ไม่พลาดครับไม่ผิดหวังว่าเราได้ประเมินจำนวนปริมาณที่จะมาและจำนวนบุคคลที่มีการเตรียมอาวุธอะไรต่างๆเราประเมินแล้วเราก็เตรียมการอย่างรอบคอบรัดกุมจนทำให้สถานการณ์เราสามารถควบคุมได้ครับคุณสำราญคุณป๊อปครับ
นี่ตอนนี้นี่คุณแรมโบ้นี่ภาพที่คุณท่านเสกสกลเห็นอยู่เนี่ยนะฮะนี่เป็นภาพสดๆเลยนะฮะก็ยัง
ครับผม ครับผม
ตำรวจก็ยังพยายามที่จะกระชับพื้นที่ให้ได้แต่ก็ทางโน้นก็ยังไม่ยอม
ครับ ครับแล้วก็จะมีฮะสุดท้ายนี่เหมือนกับวันที่1 สิงหาคมคุณสำราญคุณป๊อปครับคณะแกนนำเนี่ยประกาศยุติการชุมนุมแล้วก็กลุ่มเหล่านี้นะครับกลุ่มที่ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นกลุ่มที่ถูกจ้างมานะครับจ้างมาก่อความวุ่นวายจ้างมาก่อเฉพาะกลุ่มที่บางคนเนี่ยเขาก็มาชุมนุมนะพอเขาเห็นเหตุการณ์รุนแรงเขาก็ถอยกลับหลายคนที่มาชุมนุมเนี่ยเขาก็มาร่วมชุมนุมซึ่งเราก็บอกแล้วการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายในขณะที่เราประกาศพรกฉุกเฉินมีพรบควบคุมโรคติดต่อ
ฮะ
ครับ
ก็พรบสาธารณสุขแล้วก็มีการประกาศแล้วว่าการชุมนุมนั้นมันผิดกฎหมายที่จะต้องถูกดำเนินคดีได้ก็ยังมากันเพราะมากันเนี่ยภาวะอย่างนี้วิกฤตโควิดคุณสำราญคุณป๊อปครับ
ครับ
ครับ
พี่น้องประชาชนคนไทยกำลังเดือดร้อนจากภาวะโควิด -19 แล้วทำไมไม่สงสารประเทศชาติประชาชนที่เขากำลังเดือดร้อนกับเรื่องโควิดคุณอาจจะเป็นคลัสเตอร์ที่จะมาทำการแพร่กระจายให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้รับเชื้อโรคอีกนะครับเขาไม่คิดถึงพี่น้องประชาชนไม่สนใจถนนจะปิดบ้านจะถูกไฟไหม้ระเบิดเพลิงจะทำลายอาคารต่างๆเมื่อสักครู่นี้ถ้าตามภาพนะคุณสำราญคุณป๊อป
ครับ
จะเห็นว่ามีการจุดเผาทำลายรถสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยไปซึ่งเพลิงลุกขึ้นโชติช่วงเราสังเกตแล้วว่านี่คือคนที่มันไม่ได้ไปคิดหวังที่จะชุมนุมอย่างสงบตามที่เขาได้ประกาศกันสุดท้าย
ใช่
อ่า
เป้าหมายคือความรุนแรงดังนั้นเขาไม่สนใจเรื่องโควิดเขาไม่สนใจเรื่องกฎหมาย
ทีนี้นี่ ครับ
ไม่สนใจอะไรเลยครับสนใจแต่อย่างเดียวจะสร้างความรุนแรงให้ได้นะครับ
คุณแรมโบ้ ที่วงประเมินกันวงในเนี่ยคิดว่ามันจะยืดเยื้อไปสักกี่สัปดาห์กี่เดือนหรือยังไงนี่นะฮะ
ผมเรียนอย่างนี้นะฮะเราต้องใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเรารู้แล้วครับว่าเรื่องการยืดเยื้อพวกเขา
ครับ สัญญาณหลุดนะฮะ
ซึ่งเจ้าที่ตำรวจอ่านทางฝ่ายความมั่นคงอ่านทางทางรัฐบาลอ่านทางเขาถูกหมดนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขายั่วยุตำรวจทำร้ายตำรวจก่อนทำร้ายตำรวจเข้าไปโจมตีตำรวจเข้าไปใช้ความรุนแรงนะครับหนังสติ๊กยิงใส่ตำรวจอย่างนี้ตำรวจเองต้องใช้ความอดทนอย่างหนักถูกทำร้ายก่อนนะครับอย่างรุนแรงต้องใช้ความอดทนอย่างหนักแล้วทั้งวันนี้นะครับตำรวจเองพยายามประกาศก่อนเจรจาก่อนคุยก่อน
ครับ อืม
ลำโพงขยายประกาศไปก่อนว่าให้ยุติการชุมนุมให้สลายกลับบ้านนะครับให้กลับพื้นที่เขาก็ไม่ยอมเขาพยายามยั่วยุตำรวจทำร้ายตำรวจทุกประการนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่คุณสำราญถามว่ามันจะยืดเยื้อไปขนาดไหนผมประเมินได้เลยครับว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเรารู้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับไม่ยอมหยุดการเคลื่อนไหวแล้วเป้าหมายคือจะต้องทำการบ้านให้ประสบความสำเร็จตามที่ผู้สนับสนุนสั่งการมานะครับดังนั้นผมถึงบอกว่า
ครับ
นะครับเราต้องประเมินและเราจะต้องใช้กฎหมายก็คือจับกุมแกนนำจับกุมผู้กระทำผิดคนที่ใช้ความรุนแรงคนที่ทำผิดกฎหมายคนที่ฝ่าฝืนพรกพรบเนี่ยต้องดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดนะครับเรามีหลักฐานชัดเจนเหล่านี้เราจับหลักฐานจับอาวุธจับอะไรได้เยอะแล้วก็จับภาพคนที่ก่อเหตุการณ์รุนแรงได้อย่างมากเลยดังนั้นคุณสำราญไม่ต้องห่วง
ฮะ
เราจะต้องดำเนินการตามกฎหมายเอาคนเหล่านี้มาเข้าคุกเข้าตารางดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดให้ได้ครับถ้าเรามั่นใจว่าเราจับแกนนำได้จับคนเหล่านี้ได้ผมเชื่อมั่นว่าในที่สุดนะครับกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายบ้านเมืองมีกฎหมายคนที่บริสุทธิ์หรือคนที่เข้ามาร่วมชุมนุมไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเราก็นะครับจะสลายไปในที่สุดนะครับแล้วก็ไปหาจับกุมคนที่สั่งการอยู่เบื้องหลังคนสนับสนุนทุนอยู่เบื้องหลังด้วยคุณสำราญนะครับ
คือแนวที่ คุณแรมโบ้พูดมาคือใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นว่ากันอย่างนั้นอ่ะประมาณนั้น
อย่างเข้มข้นครับต้องเข้มข้น
อืม
วันนี้มีพี่น้องประชาชนก็บอกมาว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าที่บ้านเมืองในฝ่ายความมั่นคงบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับอย่าใช้กฎหมายแบบประเภทว่า
อ่าอ่า
หนึ่งล่าช้าสอง ดำเนินคดีแบบไม่รัดกุมนะเขาเรียกว่าเขาก็กลัวว่าพวกนี้เวลาถูกปล่อยมาหรือถูกประกันตัวออกมาอะไรมาก็จะมาก่อความวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับทั้งพี่น้องประชาชนคนที่จงรักภักดีคนปกป้องสถาบันหรือคนที่รักบ้านรักเมืองนะครับที่คนที่เห็นว่าบ้านเมืองกำลังร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยนะครับเขาไม่อยากเห็นเหตุการณ์เช่นนี้เขาอยากให้ดำเนินคดีกับพวกนี้อย่างเคร่งครัดนะครับ
อ่า ทีนี้ คุณแรมโบ้ถามนี่ผมถามสวสมชัยมาแล้วสองขบวนเนี่ยขบวนหนึ่งก็คือต้องการที่จะ
ครับ
อ้างว่าปฏิรูปสถาบันคือจะล้มนั่นแหละล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรแล้วแต่นะกับอีกฝ่ายหนึ่งต้องการการเมืองระยะสั้นแค่
ครับ ครับ ครับผม
ไล่ลุงตู่ออกไปไล่นายกออกไปสองกลุ่มนี้นี่กลุ่มไหนอันตรายหรือแข็งขันกว่ากันหรือสองกลุ่มนี้มีการสามัคคีกันแค่ไหน
ผมเรียนอย่างนี้นะ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยอันตรายกว่า
ครับ
ในเรื่องของการที่วันนี้เนี่ยคุณมีความรู้สึกว่านะครับคุณไปรับแนวทางจากคนที่ไม่หวังดีต่อสถาบันมหากษัตริย์คุณเป็นแค่เครื่องมือเป็นคนที่แค่ถูกจูงจมูกแต่คนอยู่เบื้องหลังนะผมกล้าเอ่ยชื่อเลยไม่ว่าจะเป็นคุณศิริบุตรแสงกนกกุลหรือพรรคพวกเนี่ยนะครับเป็นผู้อยู่หลังแล้วก็อยู่คนที่อยู่ในต่างประเทศที่หนี112ไปอยู่ต่างประเทศและไปร่วมมือเป็นเครื่องมือให้กับองค์กรอะไรต่างประเทศแล้วแต่นะครับผมว่าคนเหล่านี้แหละที่น่ากลัวกว่าบ้านเมืองประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขมายาวนานนะครับคุณไม่รู้จัก
ครับ
การคุณค่าของบรรพบุรุษคุณไม่รู้จัก กตัญญูต่อบรรพบุรุษคุณอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแต่คุณไม่รู้จักคุณค่าคนเหล่านี้เนี่ยผมบอกคุณสำราญเลยนะ ว่าถ้าไม่ติดวิกฤตโควิดนะ
ครับ
ถ้าไม่ติดเรื่องกฎหมายพรบชุมนุมนะพรบฉุกเฉินนะ พี่น้องประชาชนคนที่จงรักภักดีทั้งประเทศเนี่ยเขาออกมากันมหาศาลเลยเพียงแต่วันนี้เนี่ยเขาให้ความร่วมมือต่อรัฐบาลเขายึดหลักกฎหมายเขาไม่อยากให้โควิดแพร่กระจายนะครับนี่เขาเลยไม่ออกมากันแต่เรื่องที่สองที่คุณสำราญถามก็เรื่องของไอ้คนที่มาไล่ลุงตู่มาไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นผมเรียนเลยนะคนกลุ่มนี้เนี่ยน้อยครับผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นดูถูกดูแคลนอะไรเขานะแต่ผมบอกคนกลุ่มนี้ก็ไม่ควรออกมาในภาวะนี้คุณอย่ามาเล่นการเมืองในช่วงนี้เพราะคุณก็ยังตอบไม่ได้ว่าถ้าคุณมาไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณจะเอาใครจะมาปกครองบ้านเมือง
อืมอืม อ่า ครับ อ่า ครับ
อ่า
ผมถามไปกี่คนก็ตอบไม่ได้อยู่ดี
ครับ
อ่า
ดังนั้นวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ยังทำหน้าที่ได้ดียังแก้ปัญหาโควิดอย่างเต็มที่ดีกว่าหลายๆประเทศดีกว่าประเทศบางประเทศด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นคุณจะมาเคาะแค่เขาอ้างว่าทวิแก้ไม่ได้ท่านเดินทางมาแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่อย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยพวกคุณต่างหากนะครับที่พยายามจะหวังกลับมามีอำนาจคือผมเรียนอย่างนี้ว่าไอ้กลุ่มแรกอย่างคุณสำราญพูดก็คือต้องการล้มสถาบันกลุ่มที่สองต้องการล้มรัฐบาล
ครับ
ล้มนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะต้องการให้ทักษิณกลับบ้านอยากให้พรรคเพื่อไทยกลับมามีอำนาจอยากมีอำนาจรัฐและไปช่วยนายใหญ่ทางไกลนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราอ่านทางออกสำหรับกลุ่มหลังนะกลุ่มหลังที่เกี่ยวข้องกับอดีตสสอดีตรัฐมนตรีของพรรค
ครับครับ อืม
ครับครับ
เพื่อไทยนะครับ
ครับ
อืม
ก็ สรุปว่าสถานการณ์ก็ยังประเมินไม่ได้ยังฟันธงไม่ได้มันจะจบอีกในกี่สัปดาห์ในกี่เดือนนะแต่ว่า
คือตรงนี้เราคงพูดไม่ได้คุณสำราญแต่ว่าให้พี่น้องประชาชนนะครับเราเห็นแล้วว่าวันนี้พฤติกรรมของกลุ่มม็อบเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รักบ้านเมืองไม่ได้รักประเทศชาติประชาชนไม่ได้รักสถาบันพระมหากษัตริย์พวกเราทุกคนก็จับตาเฝ้าดูว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ควรที่จะอยู่ในผืนแผ่นดินซึ่งเราเรียกว่าคนเหล่านี้คนหนักแผ่นดินเนี่ยเรียกกันตรงๆ
ครับครับ อืม
อืม
นะครับพฤติกรรมการก่อการรุนแรงอย่างนี้มันใช้ไม่ได้แต่การประเมินสถานการณ์ก็เป็นเรื่องของเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงเจ้าที่ตำรวจที่จะต้องดำเนินการหามาตรการป้องกันระงับเหตุและไม่ให้เกิดความรุนแรงและไม่ให้บุคคลที่3เข้ามาสร้างสถานการณ์รุนแรงอีกนะครับแม้แต่คนกลุ่มนี้เราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดดังที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ
อ่าอ้าว ถาม ครับครับ ในเชิงการเมืองถามคุณแรมโบ้นิดหนึ่งส่งท้ายนะฮะเป็นไปได้ไหม
ครับ
พอโควิดจางๆไปอีก 3-4 เดือนสมมตินะฮะ
ครับ
นายกตู่ก็บอกว่าลุงตู่บอกว่ารำคาญเต็มทีแล้วยุบสภาดีกว่า
อืม
เป็นไปได้ไหม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านยกก็มาตามกระบวนการ ของรัฐธรรมนูญปี 60 มาจากกระบวนการการเลือกตั้งนะครับเราก็ยืนยันว่าวิกฤตโควิดผ่านไปก็แล้วแต่มันยังมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับเราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีให้รากหญ้ามีอยู่มีกินพี่น้องประชาชนชาวบ้านชาวช่องนะครับให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับเมื่อเศรษฐกิจดีพี่น้องประชาชนนะครับมีรายได้มีความเป็นอยู่ดีนะครับถึงเวลา วันที่ครบวาระใกล้ครบวาระนะครับท่านนายกท่านเองก็รู้อยู่แล้วว่านะครับเป้าหมายประเทศชาติสุดท้าย4 ปีก็คือต้องยุบสภาก็ต้องเลือกตั้งใหม่นะครับมันไม่นานหรอกครับคุณสำราญนะครับคุณป๊อปครับแค่
ครับ
ครับ
อีกปีเศษตอนนี้ก็จะมีการเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งใหม่ครบ4 ปีดังนั้นผมว่าภารกิจวันนี้จะทำงานในหน้าที่ให้ครบสมบูรณ์ตามวาระหน้าที่ครบ4 ปีที่ท่านนายกได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนมาครับ
ก็
อืม
สรุปว่ายังไม่มีธงที่จะยุบสภากันว่ากัน
ครับ
ยังไม่มีธงที่จะยุบสภาครับแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้ประเทศชาติประชาชน
อย่างนั้นนะ โอเค
มันมีความเจริญมั่งคั่งยั่งยืนแล้วก็ประชาชนอยู่ดีกินดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนคุณเสก
เอาละครับ
ขอบคุณมากคุณสำราญขอบคุณมากคุณ
สกลคุณแรมโบ้ใหม่นะครับ
ขอบคุณครับพี่แรมโบ้ครับ
ป๊อปครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดร. เสกสกล อัตถาวงศ์นะครับหรือคุณแรมโบ้
ใส่ไม่ยั้งเลยฮะ
ก็ตำแหน่งก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประ
<laughs> สำหรับ
จำนายกรัฐมนตรีนะ
นายกรัฐมนตรี
นะฮะ คือผู้ช่วยรัฐมนตรีมีทั้งหมด41ตำแหน่ง
ครับ
41อัตรา
อืม
คุณแรมโบ้ในคนเดียวนะ
คนเดียวกัน
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ นายกรัฐมนตรีนะ
ส่วนตัวเลยนะ <laughs> ประจำตัวเลยนะใช่ประจำตัวเลยนะ
ไม่มีคำว่าสำนักด้วยนะ นะ คือประจำลุงตู่เลยนะนี่คุณแรมโบ้นะฮะ
ครับ อืม
ก็ ลองเอาไปใคร่ครวญดูสิ่งที่คุณแรมโบ้พูดท่านผู้ชมเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ
ก็ถือว่าชัดเจน
ฟังแล้วก็ สงสารบ้านเมือง
ใช่มันบอบช้ำมามากแล้ว
นะสงสารบ้านเมือง ทีนี้ยังไงล่ะคุณต๊อบถ้าคุณเป็นนายกคุณจะจัดการยังไงเนี่ย
คือยังไงแล้วมันก็ต้องอยู่ต่อไปนะนาทีนี้นะ
คุณจะใช้เกินกฎหมายก็ไม่ได้นะ
ใช่
นี่นะฮะใช้เกินกฎหมายก็ไม่ได้ คือกลุ่มที่เคลื่อนไหวท่านผู้ชมนะฮะ อย่างที่ผมถามแล้วมันก็อย่างที่เราแลเห็นนะครับคุณต๊อบ
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือไปถึงขั้นเปลี่ยนแปลง
อืม
ภายใต้อ้างคำว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ไอ้กลุ่มหนึ่งก็สวมรอยก็ต้องการที่จะล้มลุงตู่ให้ไปเร็วๆจะได้เลือกตั้งกันใหม่หรือเปลี่ยนตัวนายกกันเลยนะบ้านเมืองจะได้เปลี่ยนกันสักทีอะไรประมาณนี้รำคาญลุงตู่เตรียมทนแล้ว
อืม
นะแต่ทั้งสองฝ่ายอาจจะทำไม่สำเร็จแต่ก็จะทำความรำคาญให้กับรัฐบาล
ใช่
ทำความรำคาญให้กับพรรคร่วมทำความรำคาญให้กับลุงตู่ ให้รีบแก้โควิด แก้เสร็จยุบสภาไปซะดีกว่า
อืม
นะฮะ ยุบสภาปั๊บกลุ่มที่เคลื่อนไหวเหล่านี้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคบางพรรคเนี่ยนะ ซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่ม3 นิ้วเนี่ยนะ
อืม
ก็จะได้ประโยชน์เอาไปหาเสียงได้
ใช่อันนี้ได้แต่ไอ้ส่วนไอ้กลุ่มเก่าๆเนี่ยก็มาหาเรื่องทะเลาะกัน ก็เลยไม่